โอเคก็ขอกราบสวัสดีด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Sonic Racing ในมือถือนะครับผม Let's go เมื่อกี้ save ไปอยู่มาละ โอเคดูนะครับผมดูโคตรมันบีบเลยอะ ต่อครับผม เพลง acting มากบอกเลยเพลง acting เพลง acting เพลงมันแต่ผมกลัวติดลิขสิทธิ์อะ ติดลิขสิทธิ์ไหม ไม่ติดนะ แต่ผมกลัวผมปิดเสียงนิดนึงหน่อยอะ ไม่ได้ตัดต่อนะครับเล่นเกมของจริงด้วย แต่เปิดไว้ก่อนกันนะผมชอบเพลงนี้ ไปเอ้ยเดี๋ยว ไปแล้ว let's go มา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 แล้วคุยคุยโอ้ เลี้ยวยากเลี้ยวยากโอเค โอเคมาแล้วมาแล้วโอ้ย หายากมากบอกเลย จุดนี้ เดี๋ยวเพลงมันคุ้นๆนะเหมือนโซนิกสามเลย ใช่ไหม จำได้เพลงโซนิกสามมันจะเป็นออกเนี้ย แน่นอน หมดทะเลทราย เฮ้ยทำไมเกมแรกไหม โอ้เลยถ้าไม่ได้อัดคลิปในเกมลื่น อัดคลิปในเกมแรกโอ้โหเกิน ผมจำได้โซนิกสาม โรเกต ไม่รู้ อยากดูล็อกเก็ตมันสองสอง เออหนูพูดไปต่อ เพื่อน เออนี่ไงของที่อยากได้ ไปต่อ หมดพลังยังเดี๋ยวเพิ่งหมดเดี๋ยวเพิ่งหมดกำลังชอบเออหมดแล้ว เออไปต่อตอนนี้อันดับหนึ่งอยู่ ไม่นะเผื่อไปโดนไฟดูดเออมันโดนไฟได้ อย่าดูใหญ่ อย่านะจ๊ะอย่านะจ๊ะ อย่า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 ไปต่อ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 ต่อ พุ่งไปแล้ว ไงเข้ามิติ เฮ้ยมีทางโค้งเลย สุดท้าย โอ้มันหายาก ผมว่าช่วยได้นะมันหายากช่วงนี้อะ โอ้ย เรากำลังแข่งขันอยู่อย่างเมามันดิ มันมันมันดุเดือดมากดุเดือดดุเดือดมากตอนนี้ โอ้สู้ไปต่อ มันเล่นในแอปเลยนะผมเอามาเล่นในเมโทรโทล่าเออ เล่นเมโทรโทล่านะครับผมแต่ว่ามัน เล่นเมโทรโทล่าเล่นไม่ได้หรอกแต่ว่าเอามาเล่นในแบบเกม อุ้ยเหรียญลด โอ้ยเหรียญลดรัวๆเลย วิ่งก็ลิง เรียกว่าลิงนะครับผม กด อ๋อ น่าจะติดลิขสิทธิ์นะ มันยากมาก โอ้โอ้ ไปทางไหน ทางนี้เหรอ เป็นไปได้ไง ทางนี้มันเป็นไปได้ไง ข้ามมิติ ข้ามมิติแล้วก็ไปต่อ ไปได้ ไปได้สองกลุ่มนะ โอ้โหนี่ต้องโอ้โหไปได้เลย อ่าหมดเวลาแล้วนะครับผมเด้อ เหรียญก็จะอยู่ตรงนี้นะ สิบเวลาได้หนึ่งชั่วโมงบอกเลย สิบเหรียญ ถ้าขนาดนี้ มันจะเป็นยังไงโอเคนะ แล้วผมต้องไปรอเหรียญก่อนนะครับผม วู้โคตรมันเลยแอปนี้นะแอปนี้ถ้าใครเห็นนะลองลองพูดดูแอปจีนเล่นเกมได้ตลอด ก็จะเจอนะ ของผมมันแบบเอ้ยเดี๋ยว เขาไม่ได้จ่ายค่าโฆษณาแต่ขอเถอะครับ อย่าลืมโหลดซอสเซตแมนมาเล่นกับผมด้วยแล้วผมจะเปิดชื่อด้วยนะ โอเคนะ ตอนนี้ผมต้องขอพระคุณคนที่นะ กดติดตามผมนั้น แบบ รู้สึกแบบ เออจะเรียกไง ขอบคุณมากเลย แบบน้ำตาไหลอะตอนที่เห็นแบบ มีการดู หนึ่งหมื่นหก หมื่นหกแล้ว
แจกโค้ดส่งฟรี ดีลเด็ดเริ่มต้นศูนย์บาท และคอนเทนต์ดี ๆ ทุกวันใน สิบเอ็ด สิบเอ็ด Shopee Live Mega Festival ยี่สิบแปด
ตอนนี้
ตุลาคมนี้ถึง
ผมผมเปิดชื่อแล้วนะครับผม
ครับผมวันนี้ผมจะมา
เอ้ยเดี๋ยว
add พี่กบกันนะครับ กับพี่หลามนะครับผม ก็คือช่องอันนี้นะครับ Sunface Overload อะ
อย่าเปลี่ยนหน้าโปรไฟล์นะผมผมลงนะ
คลิปในคลิปเนี้ย
คนนี้อย่าเปลี่ยนหน้าโปรไฟล์นะครับผม
นี่นะครับผมช่องพี่กบกับพี่หลามนะครับ
และดูคลิปนี้นะครับผม
นี่อยู่อันนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยที่ผมดู
ขอขอบคุณมากครับผู้ติดตามใหม่นะครับ
เอฟ ซี นะครับผม
แล้วผมอาจจะ stream ด้วยก็ได้นะครับผม
โอเคผมจะมาสอน หาชื่อของพี่เขากันนะครับ
โอเคนะผมจะ stream ด้วยนะ
อย่างแรกนะครับมาตรงนี้เลยนะครับ
ตอนไหนที่ผมแบบ ว่าอยาก stream
มาตรงนี้
โอเคนะครับผม
เปิดชื่อ
อย่าลืมผมผมเปิดชื่อใน Roblox แล้วนะครับผม
ใน Roblox นะครับผม
อ่ะดูใหม่นะครับผม
ถ้าใครอยากให้ผมทำคลิป
ดูใหม่ แล้วผมจะ เออมันเขียนได้ไหมเออลืมไปผมลบ Roblox ทิ้งแล้ว ขอโทษนะ คนที่ add ผมไปไม่ต้อง add แล้วนะครับผมเพราะผมจะเปลี่ยนมาเล่น แค่ดีแดงดีแดแดง Free Fire Max แทนแล้วก็ Sausage Man สองเกม เอาไหมครับผม อ๋อผมอาจจะมา stream Sonic Mania ก็ได้นะ โอเค อย่างผมมี Sonic Racing เหมือนกันนะ เป็นแบบเล่นได้ตลอดทุกเวลา ด่านมันจะเหมือนกันนะครับผม อะไร ค้าง ช่างมันเถอะ อืมแล้วก็ เอิมบลาบลาบลูบลาบลูบลา ออกกันออกกัน โอเค โอเคแล้ว คนครับผม stream ในแอปนี้เหมือนกันนะเนี่ย stream จี ที เอ ห้าอะไรเงี้ย ผม stream จี ที เอ ห้าอยู่นะครับผมมาดูได้ ตอนนี้มีผู้ติดตามอยู่สองคนคลิปอาจจะยาวไปหน่อยนะครับผมแต่มีผู้ติดตามสองคน แล้วแฟนๆหนึ่งคนนะครับผมแฟน แฟนเกมแอปเนี้ยแฟน แฟนที่ติดตามผมหนึ่งคน ใครอยากเล่น จี ที เอ วี นะครับผม ด้วยความที่ผมที่ผมมีตังค์น้อยแล้วอยากเล่น จี ที เอ วี เฮ้ยเดี๋ยว อู้สองคนเองเหรอ มันทำหลอกตากูหรือเปล่า เอาเฮ้ย จริงครับผม จี ที เอ เล่นได้เลย แล้วมันได้ฟาร์มไร่ครับผม แล้วผมก็กดเข้าไปแล้ว เล่นสองเกมเลยวันนี้ แต่ตามจริงมันเล่นได้นานกว่านี้นะแอปเมื่อกี้ เล่นได้นานมาก ตอนแรกอะตอนที่ผมเล่นโซนิกใช่ไหมเออ ผมเล่นปุ๊บ มันลดทีละหนึ่งเหรียญนะผม แอปเมื่อกี้ที่ผมเล่นอะมันลดทีละหนึ่งเหรียญอันเนี้ยแม่งลดเยอะชิบหายเลยห้าเวลาลดแบบไวมากตุบตุบเลยหัวใจเต้นเลยอะ หัวใจผมตายอะ ลดตุบตับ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 แกแกโอ้เวลานี้ยาวมาก บอกเลยว่าผมจะเล่น เอ แค่ชักปืนแล้วก็ยิงคนตายไปหนึ่งคนนะครับผม แล้วก็วิ่งขโมยรถ แล้วก็ทำให้ตัวเองตาย ในการยิงคนแล้วก็หนีตำรวจไม่ให้ตายนะ ไม่รู้จะทำตามสัญญาได้หรือเปล่า Let's go เลย คนครับทำไมถึงผมมีปืนอย่างนั้นเหรอก็ผมมีปืนไงผมก็จะยิงมันให้หมดเลย ทุกคนดูนะถ้าใครไม่เชื่อว่าผมไม่มีปืน คลิปอาจจะยาวไปหน่อยนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะยังไม่จบคลิปนะแต่ว่า ดูของจริงร้อยเปอร์เซ็นต์นะผมของจริงร้อยเปอร์เซ็นต์นะ เล่นได้จริงด้วยนะนะนะ อันนี้คือ Wi-Fi นะครับผมเอาไว้เล่น นี่ของจริงแถมไม่แบบไม่แบบเหมือนแอปนั้นด้วย ที่ต้อง ขับล่วงหน้า นี่ปืน เอาเฮ้ย เออเนี่ยมุมมองนี่แหละของชอบ เออมาดิ การยิงไม่ได้เริ่มขึ้น เอาไปละ แล้ว โอ้ โหน่าเลยยิงปึ๊บ ตอนนี้นั่งอยู่ตรงซอกมุมของบ้านนะ บอกเลยว่าแน่นตูดมาก ที่นั่งมันแน่นมาก แต่ผมก็ยังมีอารมณ์มาใช้ปืนอยู่ โอเค แล้วที่นั่งที่แบบใช้อันนี้สี่คนได้ เอ้าทำเดียวนะ ทีนี้ อี โอ้ย โอ้โห แต่ก็จะเปิด ลาลา ลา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  ว่าบางร้านน่าจะมีของกินนะ ผมจะไปร้านหนึ่งที่มันแบบมันสามารถเข้าไปได้ครับก็จะไปปล้น มาซื้อ
Does the inspector sell those? Okay, okay. And what about uh, restraints and handcuffs and all that good stuff? Y'all got that too?
เปิดประตู
Goody, honey,
นาน
I have spent a lot of money with the inspector.
เป็น โอเค อืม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  ยังไม่ไปอีกเหรอ โอ้โนสุดิชาไดโยโมそのใจ ゆくこのたや fucking time เนี่ย เก็บพื้นที่กูเต็มอีกแล้ว โอเค คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะผมครับ